สวัสดีชาว BU BS 52ทุกคนนะครับ ผมจะมาเสนอวิชาหนึ่ง ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเรียนกันทุกคนและต้องทำงานส่ง ซึ่งวิชานี้ก็เห็นรุ่นพี่เขาบอกว่าวิชานี้มันค่อนข้างยากและมันเยอะ วิชานี้ชื่อว่า 290491 Information System Seminar วิชานี้มันก็จะมีกฎของมันอยู่ว่า 1. เราต้องหาที่ปรึกษา 2. ไฟล์ที่โหลดมานั้นจะต้องไม่ต่ำกว่า 2 ปี อันนี้ที่ผมอาจจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ และข้อนี้สำคัญเลยคือ ต้องใช้เน็ตมหาลัยในการโหลดเท่านั้น ก็คือว่าถ้าเกิดเราอยู่ในมหาลัยเนี่ย เราก็โหลดได้ทันที เข้าเว็บหน้าเว็บได้ทันที แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในมอไม่อยู่ในมหาลัย เราจะทำยังไงอะครับ เราก็ต้องมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่าโปรแกรมนี้ครับ OpenVPN ซึ่งมันจะหาโหลดได้ในเว็บนี้ครับ นี่เลยครับนี่ VPN BU ครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเจอเว็บพวกนี้ มันก็จะมีทั้ง Windows XP มีทั้ง Vista มีทั้ง 7 เมื่อโหลดมาแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีไฟล์การสอนการติดตั้งมาด้วย ผมจะไม่ขออธิบายการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการใช้งานโปรแกรมและกันสำหรับคนที่อยู่นอกมหาลัยนะครับสำหรับใครที่อยู่ในมหาลัย ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับทีนี้จะมาสอนการใช้งานโปรแกรมนะครับ เริ่มแรกเลยเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมได้แล้วเนี่ย เราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา วิธีใช้งานคลิกขวา เลือก Run as Administrator ทีนี้ไอคอนก็จะขึ้นเป็นจอแดงครับ ซึ่งแปลว่ามันยังไม่ได้เชื่อมต่อ ให้เราคลิกไป ใส่ username ที่เราใช้ล็อกอินไอ้ 1.1111 นะครับ ใส่ไปใส่ไป โอ้ยใส่ไปใส่ไป แล้วก็รอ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 ตอนนี้เป็นจอเหลืองนะครับ เป็นจอเขียวแล้ว นั่นก็แปลว่าเราอะไรวะเนี่ย เฮ้ย วะเป็นจอเขียวแล้วนะครับ นั่นก็แปลว่าตอนนี้เราได้ทำการเขาเรียกว่าอะไร เชื่อมต่อแล้วกันนะ เชื่อมต่อกับไอเอาเป็นว่าใช้ได้แล้วกันนะ ผมก็อธิบายไม่ถูก ทีนี้เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเช็คว่า ตอนนี้มันเป็น IP ที่ถูกต้องหรือยัง ให้เราเข้าไปเช็คได้ที่เว็บนี้ครับ www.whatismyip what is my ip .com what is my IP เข้าไปแล้วนะ มันก็จะบอก IP address นะครับตรงนี้ ซึ่ง IP address ที่ถูกต้องคือ มันจะต้องเป็น 202.28 2 ตัวหลังเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ตัวหน้าต้องเป็นเลข 2 ตัวนี้เท่านั้น ถ้าเป็นเลขอื่นจะเข้าไปใช้งานในเว็บของที่เราจะ Download ไฟล์ไม่ได้ครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย www.ieee.org ทีนี้ครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโหลดตรงไหน เราก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ IEEE Explorer Digital Library แนะนำว่าเวลาใช้เว็บเบราว์เซอร์นั้น แนะนำอยากให้ใช้ Google Chrome ครับ เพราะมันจะแปลภาษาได้ แล้วก็สะดวก มันก็สะดวกสำหรับ มันสะดวก ก็สะดวก มันก็เพิ่มความสะดวกให้กับเราได้นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาหาครับ ให้เลือกที่ Advanced Search ครับ โอ้ Advanced Search Advanced Search มันเข้าไปแล้วนะครับ มันจะบอกรายละเอียดต่างๆ ส่วนนี้ Meta Only อะไร อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ผิด ไอ้ส่วน 3 ช่องนี้ ให้เรากรอก keyword ในการค้นหา ผมจะกรอกเป็นว่าเว็บ อันนี้เป็นตรรกะครับ มันจะมีและหรือไม่ ผมจะใช้คำว่าหรือในการค้นหาแล้วกัน เพื่อเวลาเราหาเนี่ย มันจะได้มีข้อมูลเยอะมากขึ้น ผมก็จะหา database Subscribe Content ไม่ทราบจริงๆมันคืออะไร Publisher นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Content Type นี่ก็ไม่รู้อีกเช่นกันครับ ส่วน Topic นี้ก็จะเป็นหัวข้อครับ เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย ไอหัวข้อพวกนี้ของคอมพิวเตอร์หลักๆเลยก็จะมี 3 หัวข้อครับ ก็คือ Computing Component Communication ไอ้ส่วนพวก Engineer Signal Power Engineer อะไรพวกนี้ก็มันนอกเหนือจากวิชาคอมนะครับ หรือใครจะลองไปหาดูก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เสียหาย แต่อาจารย์เขาจะรับหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ และอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือ Publication Year อันนี้เราต้องเลือกให้มันให้ที่เราจะ Download มาเนี่ย มันจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 2 ปีก็คือ ปีนี้ปี 2012 ใช่ไหมครับ เวลา Download เนี่ย เราต้องเลือกช่วงระหว่าง 2010 ถึง 2012 ให้เราเดี๋ยววันเนี้ยให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกปีที่เราจะหา ก็จะเป็นปี 2010 จนถึง 2012 อันนี้มันเป็น present อยู่แล้วก็ปัจจุบันก็หาเลยครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เมื่อหาได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ให้เราเลือกว่าในหน้าเว็บหนึ่งเนี่ย จะให้มันโชว์ เอกสารว่ามีแต่ละหน้าเนี่ยมีกี่ไฟล์อย่างนี้คือหน้าหนึ่งมี 25 ไฟล์ ผมจะเลือกอันนี้นะครับ หน้าหนึ่งมี 50 ไฟล์ด้วยกันเพื่อความให้มันดูเยอะ ทีนี้ อันนี้สำหรับ Google Chrome นะครับ ใครมีก็สะดวกก็กดให้มันแปลภาษาไปเลยก็ได้ครับ เพื่อจะได้รู้ว่างานที่เราจะทำเนี่ย มันจะทำเกี่ยวกับอะไร แต่การแปลนี่คือมันจะแปลไม่เต็ม 100% นะครับ เราต้องมาเรียบเรียงเองทีหลัง ได้แล้ว งั้นผมจะขอเลือกเกี่ยวกับอันนี้นะครับ การคัดเลือกดีฟอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยเข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วทำไงครับ เวลาจะโหลดเราก็โหลดตรงนี้ได้เลยครับ นี่ Access Full Text แล้วก็ Download เลย เนี่ยครับ ไฟล์ที่เราจะต้องทำการแปลเป็นภาษาไทยและต้องส่งอาจารย์ ซึ่งต้อง ทำทุกคนนะครับ ไม่ทำไม่ได้ครับ มันจะเป็นวิชาสัมมนาเนี่ย มันจะเป็น ตัวต่อของวิชาโปรเจกต์ซึ่งวิชานี้ต้องแปลทุกคนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ย มันใช่ปี 2010 หรือเปล่า มันจะอ้างอิงจาก บางไฟล์นะครับ มันจะอ้างอิงจากมุมซ้ายล่างอย่างตรงนี้ครับ นี่แปลว่า 2010 นี่แปลว่าใช้ได้ครับ ทีนี้ผมแนะนำว่าเวลาโหลดมันเนี่ย ควรจะโหลดมากกว่า 1 ไฟล์ อาจจะโหลดมาสัก 4 5 6 ไฟล์กันเลยครับ แล้วก็ปริ้นไปให้อาจารย์เขาได้ดูกัน เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปกลับแบบว่าเราปริ้นแค่แผ่นเดียวให้อาจารย์ดู เพื่อว่าถ้าเกิดแผ่นนี้มันผิดพลาดเนี่ย เรายังมีแผ่นอื่นไว้ให้อาจารย์ดู มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาของเรานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ Download เอกสารไฟล์ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ บอกว่าไงดีล่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ย ตั้งใจทำงานนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวอีกแค่ ไม่กี่ปีพวกเราก็จบกันแล้ว ขอให้ทุกคน พยายามกันให้เต็มที่นะครับ สู้ๆนะครับ จบแล้วครับ